อิง ไปอาบน้ำแต่งตัว ไปโรงเรียนไหมวันนี้ เอาทำไมไม่ไปโรงเรียน
เอาก็ว่าหยุด
หยุดจักมือ
ก็สี่มือ
หยุดสี่มือหยุดแต่มือเลย
หยุดยาว
หยุดเนี่ย เมื่อวานวันหยังสัน
ว่าวันพุธ
มื้อนี้เด้
วันเสาร์
<laughs> เอาวันเสาร์เนี่ยเลยเมื่อวานวันพุธไหม
เอา หยุดวันพุธ
เอาเมื่อวานวันพุธมื้อนี้วันหยังสัน
อิงทานนายรอบเดี๋ยววันเสาร์
เอา <laughs> วันเสาร์จังไดเมื่อวานวันพุธ อิง
ที่เดิม
เมื่อวานวันพุธมื้อนี้วันหยัง
ก็วันเสาร์
เอา <laughs> วันเสาร์ แม่นบ่
แม่
เอาเมื่อวานวันพุธมื้อนี้วันหยัง
ก็วันเสาร์
โอ้ย
ทำลายรอบจะได้นี่
โอ้ยวันพฤหัสเด้อ
มีเมน
เอา
หยุดแล้ว
เอา เอามือ
ครูว่าหยุดแล้ว
หยุดจักมือ
ก็ยี่สี่โมง
หยุดสิ <laughs> หยุดสี่มือวันหยังแน่มือหยัง ฮะ เมื่อวานไปโรงเรียนอยู่บ่สัน
ไป
เมื่อวานวันหยัง
วัน
เออ
ก็วันพุธ
เอาแล้วมื้อนี้ได้สัน
ก็ไม่ได้ไป
มีได้ไปวันหยังสันมื้อนี้
ก็วันเสาร์ โยก
บ่ วันเสาร์เลยบ่ได้ไปบ่
หาบัง
<laughs> เมื่อวานวันพุธมื้อนี้ก็ต้องวันพฤหัสบ่แม่นบ่สัน
มีแม่
เอ้าเป็นหยังคือมีแม่น
เอามันมีแม่
เอาพุธพฤหัสศุกร์เสาร์บ่แม่นบ่สัน
มีแม่
เอา มีแม่นเนาะเลย เมื่อวานวันพุธวันนี้ก็ต้องวันพฤหัส
มีแม่
เอา
พ่อต้องโกหกอีกแม่
เอาโกหกแน่เลย
แม่แล้วพอพอพอว่าวันหยุดพอว่าว่าว่าวันพฤหัสอิงทาว่าวันวันเสาร์
<laughs> เอาเมื่อวานอิงไปโรงเรียนบ่สัน
ไป
ไปเมื่อวานวันหยังใส่ชุดสีหยัง
ก็สีเหลือง
วันหยัง
ก็วันพุธ
อืมวันพุธแล้ววันพุธแล้วก็วันอะไรต่อ
ก็วันเสาร์ โยก